จอเลยค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงแล้วนะคะถึงมาไกลหน่อยแต่เราก็ยังมานะคะตอนนี้มาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะบริเวณนี้คือด้านหลังยิม7นะคะสำคัญยังไงสำคัญเพราะว่าเกี่ยวกับงานบอลประเพณีของจุฬาธรรมศาสตร์เขาถ้าอยากรู้ก็ต้องตามมาดูนะคะเพราะว่าขบวนพาเหรดล้อการเมืองนี้ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้กลายเป็นเหมือนน้ำจิ้มดุเด็ดเผ็ดมันแต่จะเผ็ดร้อนขนาดไหนสำหรับสถานการณ์การเมืองขณะนี้นะคะความขัดแย้งมีสูงขนาดนี้ต้องไปคุยกับน้องๆเขาข้างในค่ะ คุณผู้ชมคะยิ่งเดินลึกเข้ามานะคะดิฉันยังพาไปไม่ถึงตัวน้องทีมงานเขาเลยนะคะแต่ว่าน่าสนใจค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นลานที่เขาจัดเตรียมงานกันไว้นะคะเห็นรูปเห็นร่างแบบนี้ยังดูไม่ค่อยออกนะคะว่าหุ่นล้อการเมืองแบบนี้จะมีออกมาลักษณะแบบไหนบ้าง แต่ก็เริ่มเราๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปคุยกับน้องเขาแล้วค่ะอยากรู้แล้วไปดีกว่า ล่ำลือกันมานานนะคะว่าธรรมศาสตร์เนี่ยขบวนล้อการเมืองนี่เด็ดทุกปีนะคะแต่ว่าปีนี้จะมีไฮไลท์อะไรสำคัญสำคัญบ้างเพราะว่าการเมืองร้อนนะคะสังคมก็แรงนะคะคุยกับน้องฟ้าดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปีนี้ไฮไลท์สำคัญของขบวนล้อการเมืองของธรรมศาสตร์มีอะไรที่เด็ดเผ็ดมันมากกว่าปีอื่นๆบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็อยากให้ไปดูกันเองมากกว่า เพราะว่าเราก็มีทั้งนักการเมืองทั้งไทยและเทศ
อ๋อไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว
อยากให้ลองไปดู ไม่ใช่แน่นอน มีครบเครื่องแน่นอนค่ะปีนี้
ค่ะแล้วความที่มันการเมืองก็ร้อนนะสังคมก็แรงนะแล้วยังความแตกแยกเนี่ยมันมีสูงมากเนี่ยมันทำให้ คิดคอนเซ็ปต์มันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ ประเด็นมากขึ้น แต่ว่าก็พยายามจะจับประเด็นหลักๆ แล้วก็เอาที่มันลงเป็นหุ่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้คนหลายคนช่วยกันตกผลึกก็มันก็ไม่ยากอะ
ใครเป็นคนเลือกประเด็นขึ้นมาว่าจะเอาอันไหนบ้าง
ช่วยกันค่ะช่วยกันตกผลึกก็ขั้นตอนแรกของการดำเนินงานก็จะเป็นการตกผลึกคือรวมนักศึกษา ที่จะมาทำหลายๆคณะ ก็คือมาแล้วก็นั่งคิดประเด็นกันแล้วก็ประเด็นนี้เราจะล้อเลียนได้ยังไงเอากระแส ดังๆขึ้นมาล้อเลียนได้ไหมลองบิดพลิกแพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองการเมืองไทยตอนนี้ยังไงบ้างคะ
มองการเมืองไทยตอนนี้ยังไง ตอนนี้การเมืองเป็นเรื่อง เน่ามาก เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามัน คนรังเกียจอะตอนนี้แต่ว่า ก็ยังไม่อยากให้คนเบื่อกันโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาเลยที่แบบ เป็นปัญญาชนอะคุณเป็นปัญญาชนคุณควรจะ ให้ความสนใจถึงมันจะเป็นเรื่องน่าเบื่อหรือน่ารังเกียจในสายตาของใครหลายๆคนเนี่ยคุณควรจะมีส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ประมาณนี้
แล้วเราจะเปลี่ยนมันได้ยังไงล่ะคะ
ก็อย่างน้อยหนูว่าหนูก็ยังเริ่มต้นเป็นจุดเล็กๆที่ว่าแสดงความคิดเห็นเผื่อมันอาจจะเป็นจุดที่เปลี่ยนมุมมองหรือว่าสะกิดมุมมองของใครได้บ้างวิ่งออกมาเป็นหุ่นล้อมันอาจจะสื่อสารได้ง่ายหรือว่าเราสื่อสารออกมาในแบบเด็กๆอะค่ะเพราะมันเป็นหุ่นอะมันเป็นรูปลักษณ์ของแบบมันไม่ได้แรงมันไม่ได้ด่าใครอะไรเงี้ย
สิ่งที่เราอยากเห็นภาพของการเมืองไทยแล้วก็สังคมไทยมากที่สุดณวันนี้ เป็นคนรุ่นใหม่แบบนี้อยากเห็นอะไรมากที่สุดคะ
อยากเห็นพลังบริสุทธิ์เกิดขึ้นมากกว่านี้กลุ่มที่ไม่มีผลประโยชน์จริงๆกลุ่มที่ ทำเพื่อประชาชนจริงๆเงี้ยค่ะอยากเห็นเกิดขึ้นในการเมืองบ้างเพราะตอนนี้ก็เห็นแต่นักการเมืองที่มีผลประโยชน์มากหรือน้อยต่างๆนานา
ฟังความเห็นเจ็บๆคันๆจากลูกแม่โดมแบบนี้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะไปสะกิดความคิดของนักการเมืองไทยได้บ้างหรือเปล่าทีนี้ถึงหมัดเด็ดของรั้วจามจุรีบ้างแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ใต้ตึกนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะจุดนี้ค่ะแปลงสภาพไปแล้วนะคะจากใต้ถุนโล่งๆนะคะตอนนี้กลายเป็นสถานที่จัดเตรียมงานสำหรับขบวนพาเหรดล้อการเมืองเสียดสีสังคมค่ะเห็นเป็นธรรมดาปกติแล้วธรรมศาสตร์บอกฉันมาที่หนึ่งสำหรับขบวนพาเหรดล้อการเมืองแต่ปีนี้จุฬาไม่ยอมแล้วนะคะขอเสียดสีสังคมบ้างเพราะว่าสถานการณ์ทางสังคมไม่ธรรมดาเลยคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคุยกับน้องเขาดีกว่าน้องหญิงนะคะเป็นหัวหน้าขบวนพาเหรดสะท้อนสังคมนะคะน้องหญิงมองแล้วสังคมไทยตอนนี้ เราเป็นปัญญาชนแล้วจะสะท้อนออกมามุมไหนบ้างคะ
ค่ะในเบื้องต้นเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ นิสิตทุกคนก็ตระหนักถึงความมีความคิดต้องการความแสดงออกด้านสิทธิและเสรีภาพในทางความคิดค่ะ ด้วยความที่การเมืองของเรากำลังร้อนแรงอยู่นะคะ
ธรรมศาสตร์ได้ไหมเขานี่เด็ดมาหลายปีแล้วเรื่องของขบวนการล้อการเมืองแล้วเรานี่มือใหม่หัดขับหรือเปล่า
ก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาว่า มากมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปีนี้เราไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ
เวทีในการเสกสรรปั้นแต่งความคิดความอ่านทางการเมืองแบบนี้นะคะอาจจะมองได้ว่าเป็นแค่จุดเล็กๆบางคนอาจจะมองเลยว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าคงจะไม่ทำให้สังคมนั้นสงบสุขสมานฉันท์หรือว่าจะทำให้การเมืองของไทยนั้นดีขึ้นได้แต่อย่าลืมนะคะว่าบุคคลที่เขาคิดเขาอ่านเขาเขียนออกมาแบบนี้แหละค่ะคือคนที่จะกลายเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าและบุคคลเหล่านี้ก็อาจจะคนที่เปลี่ยนการเมืองของไทยที่แสนเน่าแสนฟอนเฟะตอนนี้ให้กลายเป็นการเมืองน้ำสะอาดขึ้นมาก็ได้ค่ะเรียบแซมกระโทกถ่ายภาพวรรณสิริสิริวัลเนชั่นทีวีรายงานค่ะ